กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฝนตกฮำ เปียกเบิดเลย โอ้ย ฝนตก ที่อยู่ที่นอนก็อยู่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ฮั่วหมดเลย เปียกเบิดแถวนี้ โอ้ย มาฮอดก็เปียกเบิดแหละพี่น้องเอ้ย ดู บ่อนอยู่บ่อนนอนก็จะเปียกเบิด กู้ออกเบิด โอ้ย นอนบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ฝนตก พากันนั่งเต็มอยู่ ข้างนอกก็เปียกเบิด อันนี้คือเสื่อบ่าวต่ายนุ่งมาพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเลย โส่งเสื่อ หลังคาก็ฮั่วเบิด พู้นน่ะ อันนี้คือบ่อนบ่าวต่ายอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ ไหลบะละบะละอยู่ โอ้ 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 เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนตก พากันอยู่บ่ได้ พากันนั่งอยู่ นอนก็นอนบ่ได้ สบายดีป้าลุงและป้าโหน่ง น้องเดือน น้องบิวเด้ โอ้ เปียกเบิดหลานสาวกับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย น้องบิวตกนะฝนนะ
โอ้ ฝนก็ตกบลาบลาบ ไฟฟ้าดับพี่น้อง โอ้ย โอ้ น้องลิง อ้าโธ่ โอ้ มาทางนี้ก็น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้นน่ะ น้ำไหลหลุดๆ พู้น แถวก้องตะล่างก็มีแต่แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนก็ฮั่วเปียกเบิด นอนก็นอนบ่ได้บาดนี้ พู้นน่ะ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮือนก็ฮั่วพี่น้องเอ้ย เปียกเบิด โอ้ เปียกๆ เปียกๆ อันนี้คือว่าเฮือนหม่องฮั่วบ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮามาเฒ่าแม่ก็บ่ได้อยู่ เหลือแต่น้องบิวกับน้องลิง แล้วก็อุ้ยมาอยู่เป็นหมู่ เฮามาฮอดฝนตก ฝนตกก็เปียกเลย เปียกอยู่กลางทางเลย ลุยมาจนฮอดเฮือน เฮือนก็เปียกเบิด บ่อนอยู่บ่อนนอน โอ้ น้องลิงก็กินส้มยามมื้อแลงอีก กับน้องบิว ข้าวก็ยังบ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิประมาณ 8 โมง 7 โมงประมาณนี้แหละ โอ้ ป๊าด เธอพากันกินส้ม นั่งดีๆ ติน้องเดือน โอ้ กินข้าวกับหยังแหละมื้อนี้ หึ
กินข้าวกับอั่ว
โอ้ เมื่อกี้เฮาว่าสิไปตลาดนำน้องนัด แล้วก็ซื้อของกินมาฝากน้องๆ แต่ว่าย้านมันค่ำก่อน เฮาก็เลยลุยมาก่อน ลุยมาก็ยังบ่หวิดฝนพี่น้องเอ้ย ค่ำคือเก่า มาก็มาฮอดพอดีเปียกเลย มาฮอดเคิ่งทางพอดีฝนตกเปียกเลย เปียกเบิดเลย บ่าวต่ายมากับรถบ่าวต่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ย รถคู่ใจ ลุยมาตกขุมตกบวกมา โอ้ย ลมก็ลมแฮงเติบเลยพี่น้องเอ้ย กกไม้หักลัดทางอีก บ่าวต่ายก็เป็นห่วงพวกน้องๆ ก็ปานนั้น ตะกี้ว่าสิหยุดพักก่อน แต่ว่าเป็นห่วงพวกน้องๆ ก็เลยลุยมาเลย
จะมาตกคุมวันวันที่ตกตรงนี้
โอ้ สภาพก็เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็บ่อนอยู่บ่อนเซาก็ฮอดบ่มี พากันนั่งอยู่ นอนบ่ได้ จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย คันฝนตกก็แบบซี้แหละ พากันนั่งเต็มอยู่แบบซี้แหละ นอนก็นอนบ่ได้ อุ้ย เพิ่นก็มาอยู่เป็นหมู่น้องๆ นี่แหละ สิจั่งใด เฒ่าแม่เพิ่นก็บ่อยู่ มื้อนี้เพิ่นไปธุระเพิ่น
ว่าย้านมันลมแฮง ย้านเพิ่นย้าน
พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนก็พากันนั่งซ้อนรอนอยู่ เลียนๆ กันอยู่ ฝนตก ซุเพิ่น คันฝนบ่ตกนี่ซุเพิ่นนอนแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาฮอดก็เปียกเบิด ได้ของฝากมาจากบ้านแม่ใหญ่จื้อพี่น้องเอ้ย มาจากบ้านน้องนัด มันคือหมากถั่ว แม่น้องอาเนยเอาให้พี่น้องเอ้ย มาฮอด โอ้ย บุกน้ำลุยไฟขนาดพี่น้องเอ้ย ตกขุมแก้วสาก นี่คือหมากแตง แล้วก็หมากโม เพิ่นให้มา
ช่องตายช่อง
ก็ขอบใจแม่น้องอาเนยเด้อ ที่ให้ของฝากมา แล้วก็ขอบคุณครอบครัวน้องนัดเด้อ ที่เมตตา ที่ว่าเบิ่งแยงบ่าวต่ายมาตลอดเด้อ เฮาก็สิแบ่งให้อุ้ยนำพี่น้องเอ้ย ເອົາຖົງຢາງມາອີກແລ້ວ.
ເພິ່ນກໍໃຫ້
ມາຫຼາຍເຕີບເດ້. ແລ້ວກໍຊິແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍໄປຕຳກິນແດ່. ມາ ມາ ເຮັດໄດ້ນະຖົງຢາງ.
ໄປຫາຄົນຍອມມາ.
ຝົນຕົກໄຟກະດັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົງໄສຕົ້ນໄມ້ຫັກທັບທາງ ຫຼືວ່າໂຄ່ນທັບທາງຫັ້ນແຫຼະ ມັນທັບສາຍໄຟ ເພິ່ນກໍເລີຍດັບໄຟປະມານນີ້ແຫຼະ. ວ່າລົມແຮງໆ ເຂົ້າມາຕາມທາງ ກົກໄມ້ຫັກຂຶ້ນລາວ. ມາຮອດພໍດີເອື້ອຍເພິ່ນມາກໍເລີຍປັນໃຫ້ເພິ່ນໄປນຳ. ເຮົາໄດ້ຫຍັງກໍປັນກັນກິນແບບຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ. ມາ ເຮົາມາຮອດປັນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກໄຟດັບກັບຊິມືດໆແດ່ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕງ ແຕງບໍ່ຫຼາຍ ຂອງຝາກເພິ່ນ ໄປແຕ່ລະເທື່ອແຕ່ລະເທື່ອກໍໄດ້ມາຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວໄດ້ກະຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເພິ່ນເດີ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນລວຍໆເຮັງໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນເພິ່ນຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ແບບມີຄົນຕິດຕາມ ມີຄົນເບິ່ງ ມີຄົນຊົມຫຼາຍໆ ໃຫ້ໄດ້ເງິນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນ້ອງອາເນີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນໃຫ້ມາຕະຫຼອດ ແລ້ວກະຄອບຄົວນ້ອງນັດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄອບຄົວແມ່ເຈີນແຫຼະ ເພິ່ນເມດຕາບ່າວຕ່າຍມາຕະຫຼອດ. ຄັນບໍ່ມີເພິ່ນກໍບໍ່ມີບ່າວຕ່າຍ ກໍບໍ່ມີບ່າວຕ່າຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບຄຸນເດີ. ມື້ນີ້ກໍເປັນຕາກ້ອງເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂທ້ ມາຮອດເຮືອນກໍປຽກເປຍເບິດ. ອັນນີ້ກໍຮົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ນ້ຳຝົນຮົ່ວໃສ່ປຽກເປຍເບິດ. ອັນນີ້ກໍຊິຄືເປັນຄົວຂອງເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຝົນຕົກຝົນສາດ ປຽກເບິດ. ອຸ້ຍ ໝານ້ອຍກັບພຸ້ນນະ ແຕ່ສົງສານ.
โอ้ เปียกเบิดแถวมันนี่ก็ได้ อุ้ย โตนี้เข้าฮอดเตา โอ้ เพิ่นหนาวแฮงพู้น เพราะว่าน้ำท่วมเมิดแถวนี้พี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนสาดเข้ามา ไฟฟ้าก็ดับ มืดแน่แหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ โอ้ หลังคาก็ฮั่วเมิด เฮือนไผเฮาก็ สังกะสีก็คือว่าแหละ ฮั่วแน่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นสังกะสีก็สังกะสีเก่า สิ่งของก็สิเป็นฮกเฮื้อแน่หน่อยหนึ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหม่องใส่ บ่มีหม่องเมี้ยน โอ้ โอ้ย เฮาก็สิมาส่องเบิ่งเฮือนว่าเป็นจั่งใด ฮั่วหรือบ่ฮั่ว โอ้ เฮือนนี่ก็อ้ายเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาไม้มาสานตาหน่างแล้วเรียบร้อย บัดนี้มีแต่มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิเทพื้นเลยบัดนี้ โอ้ ฝนตกไฟดับพี่น้องเอ้ย มืดก็ขอโทษขออภัยเด้อ แต่ว่าหลังคานี่คือสิบ่ฮั่วเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พู้น พู้น บ่าวต่ายเป็นคนมุงเองพี่น้องเอ้ย เฮาก็เข้ามาเบิ่งฝีมือว่าสิฮั่วหรือบ่ฮั่ว ตัวเองเฮ็ดเองพี่น้อง มื้ออื่นเช้าคือเฮาก็สิได้เทพื้นเลย โอ้ย พี่น้อง มาทางนี้ก็นั่งสะลอนกันอยู่คือเก่า เปียกเปี้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ อยู่ในไสก็อยู่บ่ได้ มันอยู่ได้แต่ในนี้เด้พี่น้องเอ้ย
มันฮั่วเมิด
ฝนตกน้ำฮั่ว โอ้ เปียกเบิดเลย
ก็น่าสน
น้องเดือนกินหมากแตงอีก โอ้ อ้าว โอ้ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้อง บ่าวต่ายก็สิได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไป สบายดี
สบายดีป้าลุง